ครับ ต่อไปนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับที่ อาหารเสริม กับ เรื่องของการต้านมะเร็งนะครับ นะครับ ข้อแรกนะครับ อาหารเสริมจะเป็นการวิจัย หรือการทดลองกับเซลล์ของมะเร็งเท่านั้นนะครับยังไม่มีการวิจัย กับผู้ป่วยจริง นะเพราะฉะนั้นผลที่ได้จากการรับประทานอาหารเสริมในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ ว่ามีคุณสมบัติที่ ช่วยผู้ป่วยได้จริงๆจากการทดลองนะครับนะฮะข้อที่สองก็คือในเรื่องของการต้านเซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของยาด้วย ถ้าหากว่ายาที่เรารับประทานเข้าไปมีความเข้มข้นไม่เพียงพอนะครับมันก็จะไม่มีผลในการต้านเซลล์มะเร็งเหมือนกันนะครับ อันดับข้อที่สามนะครับเป็นเรื่องของปัจจัยอื่นๆเช่นมะเร็งที่เป็นก้อน จะมีลักษณะที่ต้านยามากกว่ามะเร็งที่เกิดจากเม็ดเลือดเช่นเม็ดเลือดขาวหรือว่าโรคลิวคีเมียโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเป็นต้นหรือมะเร็งลิมโฟมามะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็จะได้ผลดีกว่ามะเร็งที่เป็นก้อนนะครับ นะ แล้วก็ในเรื่องของร่างกายของคนเราแต่ละคนด้วยว่ามีภูมิต้านทานดีหรือไม่ดีนะครับถ้าคนที่มีระดับภูมิต้านทานดีเนี่ยอาหารเสริมก็จะออกฤทธิ์ได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ การกลายพันธุ์ของเซลล์มะเร็งนะฮะ เซลล์มะเร็งบางชนิดมีการกลายพันธุ์ที่ดื้อต่อยาหรือว่ามีความรุนแรงมีความร้ายแรงกว่าชนิดอื่นนะครับก็จะอาจจะไม่ได้ผลนะครับแล้ว อันดับต่อไปก็คือว่าถ้าหากว่าเราอาหารเสริมอย่างเดียวไม่ได้ผลนะครับ เราจะใช้อาหารเสริมร่วมกับยารักษามะเร็งหรือยาคีโมได้หรือไม่นะครับอันนี้อันนี้ก็คือไปลงรายละเอียดกันนะครับว่าเราจะใช้ได้ไหมนะครับอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าหนึ่งคือร่างกายเป็นของเรานะครับนะผลของการใช้ยาคีโมเนี่ยบางคนก็ได้ผลบางคนก็ไม่ได้ผล แล้วก็จะมีผลข้างเคียงที่ค่อนข้างรุนแรงซึ่งบางคนไม่สามารถที่จะทานทานต่อต้านทานต่อผลข้างเคียงของยาคีโมได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่คิดว่ามีประโยชน์ก็คือตัวเราเองนั่นเองว่าเรา เป็นคนสุดท้ายที่จะตัดสินใจว่าเราจะใช้อาหารเสริมร่วมด้วยหรือไม่นะครับ ถ้าหากเราใช้แล้วเราสบายใจนะอันดับแรกก็คือความสบายใจของเรามันก็ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรับได้แล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับอาจจะมีผลดีมากกว่าผลเสียก็ได้นะครับ ข้อที่สองก็คือในเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยบางชนิดจะช่วยลดผลข้างเคียงของยาคีโมลงได้นะครับ คือคนก็คนไข้ก็จะได้รับสามารถที่จะได้รับยาคีโมได้เต็ม เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับได้จำนวนรอบหรือจำนวนเข็มตามที่แพทย์ต้องการนะครับ แล้วก็มีรายงานว่าอาหารเสริมบางชนิดสารสกัดบางชนิด ก็สนับสนุนการใช้ยาคีโมด้วยนะครับอันนี้ต้องศึกษาในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อต่อไปก็คือ เราจะไม่แนะนำให้ใช้คีโมในการรักษาโรคมะเร็งแบบเดี่ยวๆนะครับ นะนอกจากว่า ผู้ป่วยแพ้ยาคีโมมากหรือเป็นในระยะที่ยาคีโมรักษาแล้วไม่ได้ผลนะครับ จึงจะใช้ อาหารเสริมเป็นทางเลือกนะขั้นสุดท้ายนะครับในการดูแลผู้ป่วยนะครับ นะฮะแล้วก็ ข้อสุดท้ายที่ต้องพิจารณาก็คือ ราคาของอาหารเสริมนั้นนะมีราคาที่คุ้มค่ากับประโยชน์ที่ได้รับหรือไม่นะครับเพราะว่าผู้ป่วยต้องรับประทานต่อเนื่องติดต่อกันนะครับ ในการที่จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นคงต้องใช้เวลาครับ